สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันกับเกม Passpartout นะครับผมเราเนี่ยรับบทเป็นศิลปินข้างถนนนะฮะที่ต้องแบบว่าวาดรูปแล้วก็ไต่เต้าขึ้นไปครับผมเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมมาเริ่มกันเลย Act หนึ่งนะฮะ The New Beginning ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับทุกคนโอ้โห ฮะเริ่มจากข้างถนนกันเลยทีเดียวเชียว อืมอ๋อคลิกที่รูปวาดตัวนี้นะฮะเพื่อเริ่มวาดรูป โอ้ยมีปรับแปลงด้วยนะ เราจะวาดอะไรดีเนี่ย อืม เป็นภูเขาไหมทุกคนแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ เป็นแบบ อืม เป็นภูเขาตั้งตระหง่านอะไรอย่างเงี้ย แม่น้ำอ่ะ มีมีต้นไม้ด้วยอ่ะ มีต้นไม้ด้วย เออ ต้นไม้ เขียวเขียวนิดนึงอ่ะ นิดนึงอ่ะ นิดนึง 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 แล้วก็มีแม่น้ำอยู่ด้านล่าง อ่ะ แม่น้ำไป ตัวมันจิ๊ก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 อะไรเนี่ย เอาละครับผม อารมณ์ศิลปินมาละ นี่อะคลื่น มีคลื่นไง คลื่น แล้วก็มีอะไร มีเทสีด้วยปะ หรือทาได้อย่างเดียว ทาได้อย่างเดียวเหรอฮะ อ๋อ คือเริ่มต้นไม่มีคู่มืออะไรเลย นอกจากแปรงอันเดียวเหรอเนี่ย กูวาดอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อ่ะ motion ไปอาจจะไม่ใช่ภูเขาอะไรกดนะมีปลาดีอ่ะปึ๊บขึ้นมา แล้วก็มีแสงสีส้มป๊าบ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 เออนี่เออมีก้อนเมฆไหมเอาก้อนเมฆอ่ะเออ เออ ไป เฮ้ยยะ รูปเฮียอะไรเนี่ย ไม่เจอภูเขาอ่ะเฮ้ยมีศิลปินล่ะพี่มาดูภาพผมหน่อย เออ มีกลับไม่เปลี่ยนแนวได้ด้วย เออเฮ้ยเป็นไงล่ะครับผมสามสิบเก้าบาทเหรอเอาดิครับ เออเป็นไง โหรูปผมไม่ตั้งสามสิบเก้าบาท นี่เอามีแสงสปอตไลท์นี่มันเอเลี่ยน เอาดิตัวไรนะ เออตัวไรนี่ โอ้ ไงสนใจภาพวาดผมไหม เฮ้ยเอามาเล่นไปโอ้ยหกสิบสาม ตัวไรนี่ขายได้ตั้งหกสิบสามเลยเหรอ เอาว่ะ มาว่ะครับทุกคน มาแล้วครับอารมณ์ศิลปินมาละอ่า อ่าเนี่ยผมแอฟโฟอย่างนี้แล้วก็เราก็จะทำเออเป็นนิดนึงไง เออไป นี่ แอฟโฟไป เขียนถูกปะวะเนี่ย ไม่ได้การแล้วทุกคนเราจะไม่มีจุดหมายเกินไปละ ผมจะลาทำการ search อืมเราจะใช้เขาเป็นแบบกอ โอเค เฮ้ยเป็นไงล่ะถูกใจบ้าล่ะอ่ะสามสิบแปดเหรอต่อได้ไหมอ่ะ เออเอาเอาชิบหายแล้ว อืมนี่นะปึ๊บต้องลงเราต้องลงสีพื้นหลังก่อนนะครับเอเดี๋ยวโค้งหน้ายังไงดีวะเนี่ย อืม ปึ๊บ ผมมาถึงก็เฮียแล้ว <laughs> มีหน้าม้าหน่อยๆนะมีหน้าม้าหน่อยๆนะเออฟับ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 เออนางแบบเรามีหน้าม้าหน่อยนึงนะฮะ อืม ดวงตาเธอ <laughs> มีคิ้วด้วยคิ้วด้วยโอ้อ่ามีตาลูกตาตานิดนะจมูกจมูกก็สันไปคมนะ นี่มีปากปากสีชมพูทำปากจูด้วย <laughs> ตายเร็วอือหมู นะฮะนี่มันตัวอะไรนี่โอ้เนี่ยเหมือนนะเหมือนอยู่นะเหมือนเที่ยเลย เออเอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บมาแล้วครับมันต้องเอาให้สุดทางนะจังหวะนี้ เออมือเขาจับไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า นิดนึงนิดนึงเออบรักกัก แล้วมีอะไรเหมือนนี่มีสร้อยด้วยนะทุกคนต้องเก็บ detail ไว้ทุกคนนะครับนี่สร้อย สร้อยเหม็น ไม่ใช่เดี๋ยวนะ ตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะเป็นเสื้อนะฮะคอปกเขาเอ่ออะไร ตุ้มๆหน่อยตรงนี้นะตุ้มๆหน่อย ปึ๊บเอวคอร์ดเลยทุกคน มีกระดุมตรงนี้นะปึ๊บลงมาแล้วก็โพสท่าแบบนี้ อะไรเนี่ยใจเย็นดิเออคนเขากำลังใช้ทักษะอันสร้างสรรค์วาดขึ้นมาเอวไม่เท่ากันผมเนี่ย เอ้ยเรายับเสื้อ สีขาวเสื้อเสื้อตรงนี้สีขาว เออเสื้อตรงนี้สีขาวไป สีขาวดีเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าถ้าใจเราว่าสวยมันก็สวยแหละอือ นี่ ไงปึ๊บสองพับเป็นไงทุกคนเหมือนไหม เหมือนเหมือนจะไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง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 ไฮไลท์ผมนิดนึงนะฮะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน เอออ่ะปั๊บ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  เออแล้วก็มีอะไรเหมือนมีเตียงนะเหมือนมีเตียงนะอ่าไป เออเตียงปั๊บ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 แล้วก็มีสีส้มนิดหน่อยปั๊บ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 อ่าแล้วก็มีพื้นผนังเอ่อของเล็กน้อยนะฮะแล้วมีกรอบรูปวาดนะ กรอบรูปวาดปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยทุกคนไป ชื่อผลงานว่า เอมิฟุคาตะ ไงถูกใจไหมเฮ้ย น้องเอมี่ผมต้องร้อยยี่สิบห้าทุกคนเออ แล้วเราจะวาดอะไรอีกฮะทีนี้คนคนนี้นี่ที่ให้ราคาสูงนะตอนนั้นเราต้องเราต้องจัดการแล้วครับทุกคนไม่ได้การละ แล้วก็ขาวขาวเลย คือไปต้องวางโครงหน้าแบบ โครงประมาณนี้อันนี้คอ อันนี้คอ อืม อันนี้คอเสร็จเราต้องวาดหน้าแล้วครับอื้อไป นะ Will is ball อืม ประมาณนี้ประมาณนี้อือ อ่ามีแว่นมีแว่นมีแว่นด้วยนะ ปึ๊บ โอ้ยมีแว่นมีคิ้วอ่ะ มีคิ้วไปดวงตาของเธอ ดวงตาแล้วก็สั้นเป็นคมไง จมูกนิดนึงนะจมูกนิดจมูกหน่อย ปากปาก ปากเขาออกชมพูน้ำตาลนะเนี่ยเออน้ำตาลน้ำตาลนะ เออ แล้วก็ทรงผมเขาสีน้ำตาลนะฮะปั๊บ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  อ่าน้ำตาลนิดนึงนะปึ๊บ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 มีหูด้วยเนี่ยเออหูนิดนึงไปหูนิดนึง หูโคตรใหญ่เลย เฮ้ยเรามีสีดำนิดนึงนะฮะเป็นไฮไลท์ผมสองสีไปเออ ไฮไลท์ผมสองสีไปนี่อะไรเนี่ยอ๋อเสื้อเสื้อเขาสีขาวนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอ้ยบลักกัง โอ้นี่มันบักแตงโมเลย แล้วก็ตรงนี้สีดำไป เออ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมีส่วนเว้า ส่วนเว้าส่วนโค้งไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บกระดุมสองเม็ด แล้วก็ฟืบ เออเอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง เนี่ย ขาวหน่อยขาวหน่อยเออก็ผิวเขาอยู่แล้วดีกว่านะ เอาได้เนี่ย อ่าน้องเอมี่ น้องเอมี่อันนี้อะไรอะไรดำๆอยู่บนเตียงเนี่ย เก็บ detail นิดนึงนะเก็บ detail นิดนึง เออไปแล้วนี่มีโคมไฟนะโคมไฟตรงนี้ อ่าก็มีเขาเรียกว่าอะไรผนังห้อง ผนังห้อง ก็มีเฟอร์นิเจอร์ฟืบฟืบ อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยเออเออแล้วมีโคมไฟตรงนี้อันนึงเออ แล้วมีไอ้เหลี่ยมๆอันนี้อะไรเนี่ย เหมือนกันไฟเพดานหรือเปล่าแล้วมีดำๆตรงนี้หน่อยนึงนะ อ่าตรงนี้เป็นเหมือนขาขาโต๊ะขาโต๊ะคนขาโต๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก้าอี้ อยู่นู่นเขาชื่อเอมี่ฮะอยู่ไทยเขาชื่อน้องเพล น้องเพนสี ชื่อแม่ใครเปล่าเนี่ย <laughs> ขออภัยนะถ้าชื่อแม่ใครต้องขออภัย เฮ้ยต้องร้อยยี่สิบสามเนี่ยต่อนิดนึงไป เออเอาสิครับวาดอะไรไม่ออกตอนนี้ความคิดต่อ นี่ไงเราจะมาวาดลุงคนนี้กันดีกว่า เออลุงเขาเป็น คน <laughs> ลุงเขาเป็นคนที่เออ <coughs> เออตอบแบบกลางๆไป นะฮะผมปลูกต้นไม้กับเขาห้านาทีนะลุงเขาก็เป็นคนดีแล้วนี่เป็นไงสีขาวสีขาวสีขาวเออต้องลงสีให้หมด เอาละ นี่นะ แล้วก็ มีลุงเขาเป็นคนดีนะอ่าลุงเขาเป็นคนดีผมก็หอมเยอะขนาดนี้ไม่เยอะนะซื้อไป อืม ดำๆเนี่ยเออนี่หูมา ฟื้บฟื้บไป เออครับตาต้องประมาณนี้ตาประมาณนี้เออคิ้วประมาณนี้ เนี่ยคิ้วประมาณนี้จมูกนะฟื้บ ฟื้บไป ปากประมาณนี้เออปากอมชมพูไง ปากอมชมพูไปอืมมีมีไงเขาเรียกอะไรตีนกานิดนึงไปเออตามอายุวัยชรานี่เลยขอบตาเขานะเออ แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย มีไทยมีไทยสีออกเหลืองๆหน่อย อ่ะ <laughs> ปึ๊บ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 อืมอืม เออไม่ต้องตำหนิเยอะรู้แล้วว่าไม่สวย เอ๊ะไอ้นี่ก็จะเล่นอย่างเดียวเลยเว้ย อ่ะเรียบร้อย ชื่อผลงาน ลุง เขา เนี่ยเป็นคนน่ารัก เฮ้ยลุงเขาเป็นคนน่ารักว่ะต่อได้ไหม แอบโดนลดราคาเลย ในเมื่อลุงเขามาละ เพื่อนเพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนรักเขาเพื่อนคนนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักกันเลยนะครับผม เขาสองคนนี่จะมีรอยยิ้มอ่อนอ่าเดี๋ยวเขาจะนี้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเขาได้เดี๋ยวได้เรามีคอนิดนึงนะ มีคอนิดนึง ตอนนี้ฮะกลัวอย่างเดียวแล้วฮะบิน ใครใครมาหน้าบ้านนะเนี่ยใคร เอ๊ได้ยินได้ยินเสียงรถผ่านนี่คือหลอนเลยอะทุกคน อืม อืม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  อะไรทำไมยุ่งอะไรลูกผมไม่ฮะ คุณตำหนิลูกผมไม่เดียวเดี๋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 ยวคนที่ไหนเราอะคนที่ไหน เออ ประมาณนี้ เออ จมูกประมาณนี้เรายิ้มเขาจะ เออเนี่ยเรายิ้มก็จะเงื้อๆหน่อย เหมือนอยู่นะมั้งนะ เราสูตรไปสีดำ เสื้อสูทสีดำว่ายคอขาวตายละตายละตายละ เราต้องรีบแก้แล้วทุกคน เออ นี่ลุงคนนี้นี่ <coughs> เป็นหลังนี้ประมาณนี้ หลังประมาณนี้ ใช่ปะได้ปะมีเขียวๆนิดนึงอะ นี่เอ่อ ชื่อลุงเอ่อชื่อลุงเอ่อประหยัดนะประหยัด จันจันอังคารไป เออลุงประหยัดจันอังคารทำไมมันวัดยักษ์เช่นนี้ เนี่ย Lazy energy I don't like it ใช่ครับผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะไม่รู้ทำไม อืมอืมอืมไม่เสียงแล้วกู เฮ้ยตั้งสามร้อยทุกคน สามร้อยนะเราต้องมาแล้วครับในเมื่อเพื่อนมาก็ต้องมาให้ครบสูตรนะฮะคนนี้นี่ เออนี่ไป เออมีหูหน่อยอ่า มีนิ้วมือตรงนี้หน่อย อ่า นิ้วนิ้วนิ้วเออไป แล้วก็ชุดตรงนี้จะออกเออ <coughs> จะออกแบบว่าสีเขียวนะเป็นแค่ชุดนะทุกคนนะอย่าคิดมากนะเออเป็นแค่ชุดเป็นแค่ชุด เออเอามือก่อนเออแล้วเราค่อยเติมมือทีหลัง ฟึบ ฟึบฟึบ โอ้ย ไปครับไป เวิร์มหูไป นี่จะขาวๆหน่อยนะ แล้วก็มีดำๆตรงนี้ อืม คิ้ว คิ้วเขานี่ก็ดกใช้ได้ คิ้วนี่ก็พอใช้ได้ เออ ดวงตา ดวงตา อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ฟึบฟึบ เออ เออ นี่อย่างเงี้ย ฟึบ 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 อะไรวะเนี่ย เต็มเลยอ่า มีปีก มีปีกตรงนี้ อันนึง แล้วก็มีแถบเหมือนแถบสมาร์ทการ์ดแม่เหล็ก ครับ น้องไดโนเสาร์ผมขายไม่ออก นี่ฮะ ก็มีสีน้ำเงินตรงนี้ด้วย เออ โอ้โห แถบเหลืองอะไรจะเหลืองเยอะปานนั้นวะน่ะ มีเหลืองอันนึงอ่ะ ไอคอนี่ก็อีกอันนึงอ่ะ นี่คนหรือมิสแกนนะเนี่ย ทำไมมันมันต้องมีสปอนเซอร์อะไรขนาดนั้นนะ อืม แล้วก็ อืม กองทัพเขียวๆด้านหลังด้วยนะ อ๋อ เขียวๆไง เขียวๆ คนคนนี้นี่ มันต้องมาคู่กับยาหม่องตาถ้วยทองฮะ ทาถูทาถูในหลอดเดียวกัน นี่ยาหม่องตาถ้วยทองไป ตาลิงถือลูกท้อ เอ้ย เอ้ย มันต้องมีพ่นหน่อยอะมีพ่นหน่อย มีพ่นหน่อย เออ ยาหม่องนะ ยาหม่อง <coughs> คนนี้นี่เรียกได้ว่า เศร้า มันช่างเศร้า นี่เลย ชื่อ เอ่อ <coughs> แบง ดิก เออ เรียบร้อย เป็นไง ดูดิ แบงดิกเราจะขายได้เท่าไหร่ ไม่มีใครมาเลยเหรอ นั่นๆๆมีเลี้ยวกลับมา มีเลี้ยวกลับมา เป็นไงครับ เออ เหมือนกันเลยครับ ใจตรงกันเลยฮะ ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะไอ้เพื่อนมามาอีกคนนึงมาอีกคนนี้ โอ้โห ทำไมเราใจตรงกันเช่นนี้ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งลุง อีกรูปหนึ่ง เออ นั่นน่ะ เหลือบเหลือบขวาน่ะ โอ้โห ลุงเมิน ขนาดลุงยังเมินเลยครับทุกคน เฮ้ย เราไม่เล่นไปห้าร้อย โอ้โห เป็นไงล่ะครับผมก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เฮ้ย อย่าบอกนะ มีเล้าเป็นของตัวเอง ก็ผมหากเพื่อนๆชอบใจนะครับผม ก็อยากให้ทำ part ต่อๆไปก็เม้นบอกกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ